ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นได้เชิญถุงพระราชทานมอบแก่เยาวชนค่ะผู้ที่ได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พื้นที่ของจังหวัดยโสธรค่ะ ที่บ้านเลขที่สองร้อยสามสิบห้าหมู่ที่หกตำบลสวาทอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร นายขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรในฐานะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยโสธรและคณะได้ลงพื้นที่มอบถุงพระราชทานและติดตามความเป็นอยู่ของเด็กหญิงบุญสิตามูลรีและเด็กหญิงบุญนิสามูลรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนเลิงนกทาซึ่งเป็นนักเรียนในครอบครัวที่ประสบอุทกภัยและมีความวิริยะอุตสาหะในการศึกษาจากนั้นค่ะได้เดินทางไปยังวิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทาเพื่อมอบถุงพระราชทานแก่นายปรัฐกรสมประสงค์และกนางสาวพันวดีเพิ่มพูนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และเดินทางต่อเนื่องนะคะไปที่ตำบลสางมิ่งเพื่อเยี่ยมเยียนนางสาวพิชากาว่ามาสุนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีพร้อมเดินทางไปที่ตำบลโคกสำราญค่ะเพื่อมอบถุงพระราชทานแก่เด็กหญิงกัญญาณัฐคิดไร ตำบลขออภัยค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านสมสะอาดค่ะ
หลังจากนั้นครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้เดินทางต่อไปยังพื้นที่ตำบลไทยเจริญอำเภอไทยเจริญเพื่อมอบถุงพระราชทานแก่นายเจวมินดาวเรืองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนคำเตยวิทยาพร้อมทั้งนำความห่วงใยและกำลังใจพระราชทานไปกล่าวแก่เยาวชนและครอบครัวเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียนให้ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้ดำเนินการมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์เพื่อสนับสนุนเยาวชนที่เรียนดีความประพฤติเรียบร้อยแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือประสบสาธารณภัยให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องจนจบการศึกษาระดับสูงสุดตามศักยภาพเพื่อเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติสืบไปยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เหล่านักเรียนทุนและก็ครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ